สวัสดีครับ นี้จะมาอธิบายเรื่องเกียร์สองห้องนะครับ หรือว่าเกียร์ตบเนาะเกียร์ในห้องเดียวกัน ชื่อเป็นทางการไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เกียร์แบบนี้นะครับ นะ จะใส่อย่างนี้ จะอยู่ที่ห้องนี่ห้อง low นะครับ นี่ห้อง low จะเป็นสีเขียวไฟกระต่ายขึ้นครับ นะครับ นี่เกียร์อยู่นี่ ถ้าเราไล่ไปถึงเกียร์3เกียร์4นะครับเราก็ตบมาห้อง high ฝั่งนี้ ตบมาแล้วก็ขึ้น ไปเลยเกียร์5เกียร์6นะครับ แล้วก็เกียร์7นะครับ แล้วก็เกียร์8นะครับ slow ก็กลับตบกลับไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ดันมานิดนึงก็เป็นเกียร์1ดันไปเยอะก็เป็นเกียร์ถอยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ